สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญนะคะ สถานการณ์ในอิสราเอลล่าสุดเลยที่กระทบกับคนไทยเราไม่ว่าจะคนที่อยู่ที่นั่น หรือว่าคนที่กำลังจะไปทำงานนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากประกาศของสถานทูตไทยที่เทลอาวีฟเลยนะคะ แล้วก็มีจากช่องทางข้อมูลแรงงานไทยหรือ TIC Thailand ด้วยค่ะ
ครับ คือเรื่องมันเริ่มจากเหตุการณ์เมื่อเช้ามืดวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ ประมาณสักตี 3:30ตอนนั้นมีรายงานว่าอิสราเอลเขาปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในอิหร่าน ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ทางการอิสราเอลต้องออกมาตรการด้านความปลอดภัยทันทีเลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วมันก็กระทบถึงคนไทยในพื้นที่ด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วมาตรการที่ว่านี่มันเป็นยังไงบ้างคะ มีผลนานแค่ไหน
ครับเขาประกาศใช้ตั้งแต่ตี 3ของวันที่ 13 นะครับ ยาวไปจนถึง 2 ทุ่มของวันที่ 14 มิถุนายนเลย
โห ก็เกือบ2 วันเต็มเลยนะคะ
ใช่ครับ หลักๆก็คือห้ามการชุมนุมทุกชนิด งดกิจกรรมการศึกษา แล้วก็ให้ทำงานเฉพาะในส่วนบริการที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น
ค่ะ
สถานทูตไทยเราเองก็ต้องปิดทำการในวันที่ 13 ไปด้วยครับ ตามมาตรการนี้
อืม เข้าใจค่ะ แล้วทีนี้พอสถานการณ์มันยังดูไม่แน่นอนแบบนี้ ทางสถานทูตเขามีคำแนะนำเพิ่มเติมให้คนไทยที่นั่นยังไงบ้างคะ
ครับ ทางสถานทูตก็ย้ำเตือนเลยครับว่า ขอให้พี่น้องคนไทยในอิสราเอลเนี่ยตื่นตัวอยู่เสมอ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็สำคัญมากคือ ปฏิบัติตามข้อแนะนำด้านความปลอดภัยของทางการท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดเลยครับ
ค่ะ การปฏิบัติตามคำแนะนำท้องถิ่นนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อแนะนำที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงจากสถานทูตด้วยนะครับ คือ ถ้าได้ยินเสียงไซเรนเตือนภัยเนี่ย ต้องรีบเข้าที่กำบังในอาคารที่ใกล้ที่สุดทันทีเลย หรือถ้าเผอิญอยู่กลางแจ้งพอดี ก็ให้หลบเข้าใกล้อาคารให้มากที่สุด แล้วก็ต้องอย่าลืมปกป้องศีรษะไว้เสมอครับ
อ๋อค่ะ ต้องหาที่กำบังปกป้องตัวเองก่อนเลย
ครับผม
แล้วนอกจากการหลบภัยเฉพาะหน้าแล้วมีเรื่องการเตรียมตัวอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับ ทางสถานทูตก็แนะนำให้เตรียมของใช้จำเป็นเบื้องต้นใส่กระเป๋าฉุกเฉินไว้เลย
กระเป๋าฉุกเฉิน
ครับ พกน้ำดื่มอาหารแห้งง่าย ๆ แบตสำรองหรือ power bank นะครับ ไฟฉาย แล้วก็ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น คือเตรียมไว้ก่อนมันอุ่นใจกว่าเยอะครับ
จริงค่ะ เตรียมพร้อมไว้ก่อนดีที่สุด แล้วเรื่องการติดตามข่าวสารล่ะคะ ควรจะทำยังไง
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือต้องติดตามข่าวสารจากทางการโดยตรงเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวลือต่างๆ ที่อาจจะออกมา
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆ เนี่ย ทางสถานทูตเขาก็ให้เบอร์ฮอตไลน์ไว้ติดต่อได้ตลอด มีทั้งของฝ่ายกงสุลนะครับ 0546368150 หรืออีกเบอร์ก็ 0503673195
ค่ะ
แล้วก็มีของฝ่ายแรงงานด้วยครับ 054-469-3476
โอเคค่ะ มีช่องทางติดต่อชัดเจนนะคะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาดูฝั่งของแรงงานไทยที่กำลังจะเดินทางไปบ้างค่ะ โดยเฉพาะคนที่สมัครผ่านโครงการ TIC Thailand อย่างรุ่นที่ 17 ที่เป็นผู้ชายกับรุ่น 13 ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เห็นว่ามีข้อมูลจากช่อง YouTube Lungnoi
คือทางช่อง Lungnoi ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับ TIC เนี่ยเขาก็แจ้งว่าแม้จะมีข่าวลือออกมาค่อนข้างเยอะ ว่าอาจจะมีการชะลอการจัดส่งแรงงานไป แต่ว่าณตอนนี้ต้องย้ำว่ายังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการใด ๆ ออกมาจากทาง TAC หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยครับ
อ๋อค่ะ แปลว่าข่าวลือก็คือข่าวลือ ยังไม่มีอะไรยืนยัน
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งตื่นตระหนกหรือว่าตกใจกับข่าวลือพวกนั้นไปก่อน ให้ดำเนินการตามขั้นตอนปกติไปก่อนครับ เช่นถ้ามีนัดสัมภาษณ์ก็ไปตามนัด ใครมีกำหนดเดินทางแล้วก็เตรียมตัวตามเดิมไปก่อน
ค่ะ แต่ก็คงต้องเผื่อใจไว้บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คือต้องไม่ประมาท ต้องยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ในอิสราเอลตอนนี้ มันมีความเสี่ยง มีความเปราะบาง แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วเสมอครับ
มีประเด็นหนึ่งที่เห็นว่าเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ แล้วดิฉันก็ว่ามันสำคัญมากจริงๆ คือสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว ตรวจโรคผ่านแล้วอะไรแบบนี้ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ในเมืองไทยเด็ดขาด อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถูกต้องเลย เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการชะลอการเดินทางเกิดขึ้นจริง ๆ อย่างน้อยเราก็ยังไม่ตกงาน ยังมีงานทำที่ไทยรองรับอยู่ครับ จะได้ไม่เคว้งขวาง
ใช่ค่ะ ไม่งั้นจะลำบากเลยนะคะ
ครับผม นอกจากนี้ก็ควรจะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมากๆนะครับ โดยเฉพาะจากเพจทางการอย่าง TIC Thailand เลย อันนี้เป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ที่สุด
ค่ะ ต้องเช็คจากเพจ TIC Thailand เป็นหลัก
ครับ แล้วก็ควรจะต้องมีแผนสำรองเรื่องงานเตรียมไว้ด้วยเสมอ เผื่อว่าสถานการณ์มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้
อืแผนสำรองสำคัญมาก
ครับ แล้วก็อีกเรื่องคือสำหรับใครที่อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อเตรียมตัวเดินทางเนี่ย ถ้าเงินก้อนนั้นยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรไป ก็ควรจะนำไปจัดการชำระคืนหนี้ก่อน อย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น เพราะถ้าแผนการเดินทางมันเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะกลายเป็นภาระหนี้สินซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกครับ
โอ้อันนี้ก็คำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมาได้ งั้นสรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือสถานการณ์ในอิสราเอลยังต้องจับตาดูใกล้ชิด คนไทยที่อยู่ที่นั่นก็ต้องยึดเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเตรียมพร้อมรับมือตลอดเวลา ส่วนคนที่กำลังเตรียมตัวจะไป ก็ ดำเนินการตามแผนเดิมไปก่อน แต่ก็ต้องมีสติเตรียมแผนสำรองไว้ด้วย แล้วก็ติดตามข่าวจากแหล่งทางการเท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่สถานการณ์ระหว่างประเทศมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ผันผวนได้ตลอดเวลาแบบนี้ การเตรียมความพร้อมส่วนบุคคลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลการวางแผนสำรอง หรือแม้แต่การเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ มันกลายเป็นปัจจัยที่ สำคัญอย่างยิ่งยวดมากน้อยแค่ไหน กับการตัดสินใจครั้งใหญ่ ๆ ในชีวิตอย่างเช่น การตัดสินใจเดินทางไปทำงานในต่างประเทศแบบนี้ครับ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ